ที่ผมเห็นผมก็เลยเห็นสัญญาณผมก็เลยดึงออกมา ดึงออกมาก่อนตรงนี้ครับ แล้วก็ หน้าจอนี้ก็คือสามารถดันบัตรเข้าไปก็สามารถทำรายการต่อได้เลย
อืม
ครับผมใช่ครับ ประมาณทุ่ม 35เนี่ยผมเดินไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ทำธุระเสร็จเดินออกมาประมาณทุ่ม 40ครับได้ยินเสียงตู้ ATM ร้องนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปดูว่าทำไมมันถึงร้องก็เลยไปเจออ้าว บัตร ATM อะครับคาเครื่องอยู่แล้วก็ยังทำรายการค้างอยู่อะครับผมก็เลยดึงบัตรออกมาแล้วก็เดินไปที่หน้าธนาคารลืมไปว่าเขาปิดแล้ว ผมก็เลยได้ถ่ายรูปแล้วก็วิ่งออกไปให้โอเปอเรเตอร์ข้างล่างครับ แล้วก็จากนั้นผมก็มาโพสต์ลงแต่ว่า โพสต์ลงในกลุ่มโคราชแต่ว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการณ์คือผมไม่ทราบว่าผมต้องปิดหมายเลขไว้อะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้กลุ่มมิจฉาชีพอะได้เอาเงินในบัตร ATM ไปอะครับจากที่เจ้าคุยกับเจ้าของบัตรนะครับผมใช่ครับ
อืม
ก็คือเหมือนแบบเขาได้เห็นรหัสบัตร3ตัวอะครับเขาก็เหมือนแบบที่เจ้าของบัตรเขาพูดคุยกับผมก็คือว่าเขาได้เหมือนแบบได้ไปเติมเกมออนไลน์แล้วก็เหมือนแบบไป
อืม
กดสินค้าประมาณ20รายการนะครับผมที่ได้คุยกันเมื่อคืนนะครับผมใช่ครับ
อืม อืมเขาเห็นรหัสบัตรข้างหน้าข้างหลังบัตรเขาเลย
ครับผมใช่ครับ
ใช้ประโยชน์จากบัตรได้
ใช่ครับ ใช้
อืม
มันจะมีเห็นบอกมันมีหมายเลข3ตัวหน้าบัตรอะไรเนี่ยครับคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
อืม แล้ว อยากให้คนที่มาสวมรอยหรือมิจฉาชีพนี่ยังไงบ้างพี่
ก็คือตอนนี้เจ้าของบัตรก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วครับก็คือเจ้าของบัตรก็ให้ผมโพสต์ลงว่าใครที่ กดไปหรือว่าสวมรอยนะครับก็เจ้าของบัตรก็อยากให้เอาเงินมาคืนนะครับ จะได้ไม่ต้องเรื่องถึงแบบอะไรเยอะแยะมากมายครับก็เห็นใจเขาเหมือนกันผมก็ได้ไปขอโทษเขาเหมือนกันครับว่าเออผมที่ผมทำไปคือรู้เท่าไม่ถึงการณ์แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมใช่ครับก็เขาก็ขอบคุณครับผม
อืม อืมแล้วถ้าเกิดเขามิจฉาชีพที่ดูอยู่อยากเอาเงินมาคืนนี่ติดต่อได้ยังไงพี่
ให้มาติดต่อที่ อ่า เจ้าของโพสต์เนี่ยเจ้าของบัตร ATM ก็จะโพสต์ในข้อความในคอมเมนต์อยู่แล้ว
อืม
ครับว่าถ้าเกิดอยากจะเอาเงินมาคืนตรงเนี้ยก็ให้ ติดต่อเข้าไปที่ในข้อความส่วนตัวเขาได้เลยครับ
อืมหรือไม่ก็
ใช่
inbox มาในข้อความพี่ก็ได้นะ
ใช่ครับผมก็อยากจะฝากไว้ก็คือแบบอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ ไม่ควรที่จะไปเอาครับผมใช่